ดอกเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีตัวหนอนนะคะ มีดอกไขควงนะคะ6ดอก6ขนาด มีดอกยาวมาให้1ดอก แล้วก็ตัวข้อต่อบล็อกนะคะ แล้วก็เจาะเหล็กเจาะไม้ให้อย่างละ3ดอก3ขนาด ดอกไขควงจิ๋วนะคะ1แผง แล้วก็มีตลับเมตรให้1อันนะคะ ตัวนี้นะคะงอได้ด้วยนะคะ เข้าตามซอกตามซอนได้เลย โอเค มาดูตัวแบตเตอรี่กันนะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้นะคะ จะให้มา2ก้อนอย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบใหม่นะคะ เป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ก่อนจะเป็นแค่ทรงสามเหลี่ยมเท่านั้นนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมตัวนี้นะคะ ข้อดีของมันนะคะ ก็คือจะใช้ได้นานขึ้นนะคะ แล้วก็แรงขึ้นด้วยนะคะ โอเคมาดูตัวสว่านกัน สว่านตัวนี้นะคะ เริ่มจากตัวนี้เลย ตัวนี้สามารถสโลตามแรงมือกดได้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเรากดเบา มันก็จะช้านะคะ ถ้ากดแรงก็เร็วเลยนะคะ ตัวนี้ปรับรอบได้ ปรับซ้าย ปรับขวาได้นะคะ นี่นะคะ แค่ดันไปเฉยๆอีกด้านหนึ่งเนาะ มีไฟ LED ให้นะคะ เวลาเราหันตอนมืดนะคะ จะได้เห็นนะคะ รอบนะคะ มีทั้งหมด2รอบ อันนี้รอบเร็วนะคะ ดันลงมานะคะ มันทำมาแบบไหนนะคะ มันจะแน่นหน่อยนะคะ บางรอบบางรุ่นมันจะหลุดนะคะ อันนี้ก็เป็นรอบช้านะคะ เบอร์1ฟังจากเสียงนะคะ ชัดเจนเลย รอบเร็วนะคะ นี่นะคะ รอบช้า เร็วนี้คือจะแรงมากๆเลยนะคะ มาดูด้านหลังกัน ตัวนี้นะคะ มีโค้ดบอกนะคะ รอบช้านะคะ จะอยู่แค่0ถึง500 รอบต่อนาทีเท่านั้นนะคะ รอบเร็ว0ถึง1,400 รอบต่อนาทีนะคะ เทคโนโลยี by Japan แท้ๆนะคะ ของแท้นะคะ ต้องมีโค้ดบอกนะคะ ของ Enzo นะคะ ตัวนี้นะคะ torque นะคะปรับมาใหม่มีตั้งแต่เบอร์1ถึงเบอร์25 torque เลยนะคะสำหรับอันนี้นะคะจะเปลี่ยนเป็นเจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนนะคะ ปรับมาเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไขควงธรรมดานะคะอันนี้เจาะเหล็กเจาะไม้เจาะปูนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเจาะปูนกันให้ดูนะคะ นี่นะคะ เราใส่ดอกใหญ่ที่สุดเลยนะคะ ใส่ง่ายๆเลยแค่ใส่เข้าไปแล้วเราก็จับตรงหัวก็ได้นะคะเราดัน หรือจะหมุนตรงหัวเพื่อใส่ดอกก็ได้นะคะ โอเค เริ่มเจาะปูนให้ดูเลย มาเจาะแป๊บเดียวเอง โอเคนะคะ